วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุริยันต์ จูทะรักษ์ นักวิชาการประมง และเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร ร่วมบูรณาการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายไกร เอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ ศูนย์ได้สนับสนุนพันธุ์แหนแดง ผำ และพันธุ์ปลากินพืช เพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำชุมชน ให้แก่เกษตรกรและประชาชน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องคำ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร จำนวน ห้าหมื่น ตัว